ขานจะไม่มี อ่า จนไม่มีปัจจุปัจจัยจะไปไหนมาไหนยืมลูกศิษย์ลูกหามา อ่ากำลังศึกษาอยู่อยากบรรลุบันดาลอยากไปพระนิพพานเหมือนกันนั่นแหละ จะเป็นไปได้ไหมหรือเขาจะฆ่าตายก่อนก็ช่างมันก็ถวายแล้วดิก็อย่างที่พูดนั่นแหละถวายแล้วทำนั่นแหละใครอยากสูตรอยากเรียนอยากเขียนอยากอ่านอยากศึกษาดูมาแต่ไม่มาลองกันอะไรอย่างเงี้ยด้วยใจจริงบริสุทธิ์จริงนั่นมาโลดปู่ยัดให้หมด
อืม
พ่อพ่อก็ พ่อบังเกิดเกล้านายหนมสร้างสุระเจ้าของพื้นที่นี้ก็ได้ตายไปแล้วพ่อของอาตมาเอง แล้วพ่อครูของอาตมาก็จะพ่อใหญ่ตอมฟั่นก็ได้ตายไปแล้วมรณะไปแล้วนะ พระข้าพเจ้าก็ได้รับมาแล้วก็จะสืบต่อไป อ่าเป็นบรรลุธรรมบันดาลพ่อใหญ่บอก อ่า
มันมีกี่ห้องครับ
บรรลุธรรมบันดาลอาจจะตามที่พูดมาก็ห้าห้อง
ครับ
ผู้หญิงเนี่ยให้ให้เรียนห้องเดียว
อ๋อ
ให้รับขันทีเดียวพอเพราะนั้นก็ไปไปบ่อยมาบ่อยหาครูบาไปไอ้คนมันเป็นทุกข์อยู่เนี่ยก็เพราะว่ามันไปเมืองโลภกันไปเมืองหลงกัน ไปเมืองทิฏฐิกันไม่รถทิฏฐิ
อ๋อ
รถเก๋งรถเบนซ์รถปิกอัพอะไรซื้อได้หมดนั่น
เพราะ อืม
กะเฮาก็ไปบวชเด้
ครับ
มันพ่อตายฮะ เขาก็จำไม่ได้เขาไปเกิดมาก่อนท่านไปถามผู้หูกันเขาลืม
พ่อ พ่อ
ออกป้ายแดงคันนั้นคันแรก หนึ่งเจ็ดหกสี่คันนั้นนะ ออกป้ายแดงที่แรกมาจากนครนายกพศเท่าไหร่วะ อ่าสี่สิบ สี่สิบแปดสี่สิบเก้าประมาณ
โอ้
สี่สิบแปดสี่สิบเก้าออกป้ายแดงคันนั้น
ครับ
มาปั๊บ พ่อใหญ่ เสีย หลวงปู่หนูหลวงปู่คนนี้
เจาะ เลขเด็ด